งานพละแกให้ทำอะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ เรื่องกับวิชาหรือเปล่า อ๋อแล้วก็ให้นำเสนอแกนะ ใช่เราต้องไปเก็บ ไม่ทำเลย จะส่งอยู่แล้ว มีมันไปยืนดูอะไรตรงหน้าต่างวะ เออมันเป็นไรหรือเปล่าวะ งั้นเดี๋ยวไปถามเอง ยืนดูอะไรอ่ะ
อ๋อกำลังยืนดูกังหันน้ำที่ลอยใต้น้ำอ่ะอยากรู้เหมือนกันว่าเขาทำไปทำไม
อ๋อ ไอ้กังหันน้ำชัยพัฒนาเหรอ
ใช่ใช่
งั้นเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
กังหันน้ำชัยพัฒนา หรือที่เรียกอย่างเป็นทางการว่า เครื่องกลเติมอากาศที่หมุนช้าแบบทุ่นลอย เป็นหนึ่งในโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ที่มีเป้าหมายในการช่วยบำบัดน้ำเสีย โดยกังหันน้ำชัยพัฒนาถูกออกแบบมาเพื่อช่วยฟื้นฟูคุณภาพน้ำในแหล่งน้ำที่มีมลพิษ ทำให้น้ำกลับมาใช้งานได้อีกครั้ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงเล็งเห็นถึงปัญหาน้ำเสียที่เกิดขึ้นในแหล่งน้ำต่างๆ ทั่วประเทศ ซึ่งเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อทั้งสุขอนามัย และคุณภาพชีวิตของประชาชน พระองค์จึงมีพระราชดำริในการพัฒนากังหันน้ำ เพื่อเติมออกซิเจนให้กับแหล่งน้ำอย่างมีประสิทธิภาพและประหยัดพลังงาน โดยใช้หลักการเติมอากาศเข้าสู่น้ำผ่านการหมุนของกังหัน
ลักษณะและการทำงานของกังหันน้ำชัยพัฒนา ลักษณะโครงสร้าง กังหันน้ำชัยพัฒนาเป็นเครื่องกลที่มีลักษณะเป็นทุ่นลอยน้ำ ประกอบไปด้วยใบพัดหลายใบที่หมุนช้าๆ เพื่อให้เกิดการหมุนเวียนของน้ำ การทำงาน เมื่อใบพัดหมุน จะทำให้น้ำที่อยู่บริเวณผิวน้ำถูกยกขึ้นมา และเกิดสัมพันธ์กับอากาศ ซึ่งช่วยเพิ่มปริมาณของออกซิเจนในน้ำ กระบวนการ จะช่วยบำบัดน้ำเสียโดยการเพิ่มออกซิเจนให้กับแบคทีเรียที่ช่วยย่อยสลายสารอินทรีย์ ทำให้น้ำกลับมามีคุณภาพดีขึ้น การประหยัดพลังงาน กังหันน้ำชัยพัฒนาออกแบบมาให้ใช้พลังงานต่ำ ทำให้เหมาะสำหรับการใช้งานในแหล่งน้ำที่มีขนาดต่างๆ และใช้งานในระยะยาว
ประโยชน์ของโครงการกังหันน้ำชัยพัฒนา 1. บำบัดน้ำเสียอย่างมีประสิทธิภาพ กังหันน้ำชัยพัฒนาช่วยเพิ่มปริมาณออกซิเจนในน้ำ ทำให้กระบวนการย่อยสลายสารอินทรีย์เกิดขึ้นได้ดี 2. ลดมลพิษในแหล่งน้ำสาธารณะ กังหันน้ำชัยพัฒนาเหมาะสำหรับในการใช้งานในบ่อบึงแม่น้ำและแหล่งน้ำต่างๆ ที่มีน้ำเสียสะสม ซึ่งช่วยลดมลพิษในแหล่งน้ำสาธารณะและฟื้นฟูระบบนิเวศ 3. เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม การทำงานของกังหันน้ำไม่ทำให้เกิดมลพิษเพิ่มและใช้พลังงานน้อย จึงเป็นวิธีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม 4. บำบัดน้ำได้อย่างประหยัดและยั่งยืน ด้วยการออกแบบที่เรียบง่าย แต่ทรงประสิทธิภาพทำให้กังหันน้ำชัยพัฒนามีความทนทานและใช้งานได้ยาวนานโดยไม่ต้องบำรุงรักษามากนัก
กังหันน้ำชัยพัฒนาได้รับสิทธิบัตรในปี พ.ศ. 2536 และเป็นสิ่งประดิษฐ์แรกของไทยที่ได้รับสิทธิบัตรในระดับนานาชาติ นอกจากนี้กังหันน้ำชัยพัฒนายังได้รับรางวัลต่างๆ ทั้งในระดับประเทศและระดับสากล ทำให้เป็นที่ยอมรับในวงการสิ่งแวดล้อมทั่วโลก หลายประเทศได้นำแนวคิดของกังหันน้ำชัยพัฒนาไปประยุกต์ใช้ในการบำบัดน้ำเสีย เช่น จีน อินเดีย และประเทศในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ กังหันน้ำชัยพัฒนาเป็นนวัตกรรมที่ทรงคุณค่าของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ที่ไม่เพียงแต่ช่วยแก้ปัญหาน้ำเสียในประเทศไทย แต่ยังกลายเป็นต้นแบบในการบำบัดน้ำเสียอย่างยั่งยืนทั่วโลก โดยสะเทือนถึงพระอัจฉริยภาพและความห่วงใยต่อสิ่งแวดล้อมและคุณภาพชีวิตของประชาชน